สวัสดีคุณไกรนะคะ มาดูบอนสีบ้านคุณไกรกันนะคะวันนี้
ครับผม
มีอะไรใหม่ๆไหมฮะ
ก็
หรือว่าเป็นล็อตเมื่อวานแต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้เห็นเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
จะเป็น ล็อต ใช่ครับ จะ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะครับ
ลูกไม
สวย้ใบเงาใบสวยมากเลยนะครับ เนี่ยเปิดมาใหม่ก็ออกหน้าสวยใบเงานะครับ
นะคะ
เนี่ยเงาแบบธรรมชาติเลยนะครับต้นนี้ก็ 200 บาทนะครับ
โอเค ค่ะ
นี่นะครับ
เดี๋ยวขึ้นเบอร์คุณไก่แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวป้อมเอาเบอร์คุณไก่ให้ลูกค้าก่อน
ใช่ครับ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 ผม ครับ
ค่ะขอเบอร์นิดนึงค่ะคุณไก่
086
086ค่ะ
013
ค่ะ013นะคะ
7988ครับผม
ค่ะ7988นะคะนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้นะคะนี่ค่ะ
ครับ
โอเคขึ้นเบอร์ให้แล้วค่ะเรียบร้อยค่ะ
ครับ ครับ แล้วก็จะมีลูกไม้นะครับ
นี่ค่ะ
หน้าสวยๆหวานๆเลยนะครับนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
กัดสีสวยๆนะครับ
นี่นะคะ
แล้วก็จะมี นี่นะครับ ก็กัดสีสวยๆเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วจะมีด่างด้วย มีติดด่างด้วยนะครับเนี่ย
ค่ะ
อันนี้จะเป็น 2-3 ต้นในหนึ่งกระถางเลยนะครับ น่าจะ 2-3 ต้น
หลายๆต้นไปเลยนะคะ
ใช่ครับเนี่ยใบใหม่ออกมาก็ด่างแล้วครับต้นนี้นะครับ
ค่ะ
สวยมากนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ
นี่นะคะ
ถ้าใครที่สั่งในไลฟ์นี้นะครับ
ราคาพิเศษด้วย
จะให้เป็นราคาพิเศษครับ
ดูทรง
80 บาทไปเลยครับผม
คุณไกบอกจะจัดโปรนะคะจัดโปรให้เลยนะคะ
ครับผม เนี่ย 80 บาทนะครับ
กระถางละ80 บาทไปเลยนะคะ
เนี่ยต้นนี้ก็ป้ายแล้วนะครับ ตรงนี้คือป้ายนะครับน้องป้ายแล้วนะครับ
นี่นะคะป้ายมาแล้วนะคะ
ป้ายนะครับ
เนี่ยค่ะ
ใช่ครับ ได้ลุ้นตลอด
บอ สต้องรอแป๊บหนึ่งบอสอย่าแทรก
<laughs> ครับ <laughs> ได้ลุ้นนะครับ ได้ลุ้นนะครับ เนี่ยได้ลุ้น
วิศวะต้นไม้กับสกายแพนเดี๋ยวรอบอสแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ครับอันนี้ก็นะครับ ก็จะมีด่างๆตรงสะดือแล้วนะครับ
ค่ะ
เนี่ยใบใหม่ออกมาก็จะติดด่างนะติดด่างเกือบทุกใบนะครับ
ค่ะ
เนี่ย สวยๆเลยนะครับ
นะคะ
เนี่ย
นี่นะคะ
ก็ส่วนใหญ่ตอนวันนี้ก็จะเอาลูกไม้มานะครับ ก็จะมีบอนบ้านๆที่ผสมมาด้วย
ครับ
ก็จะมีพวกเพชรมณฑลอะไรนะครับ
เพชรมณฑลนะคะกระถางนี้
ก็ไม่แพงนะครับถ้าซื้อในไลฟ์เนี่ยครับ
ค่ะ
150 บาทครับผม
โอ้โห ลดราคาพิเศษกันไปเลยนะคะนี่นะคะเพชรมณฑล 150 ค่ะ
ครับผม 150 บาทนะครับกัดสีสวยๆแล้วนะครับ2ต้นเนี่ย
นี่นะคะเพชรมณฑลนะคะ
ครับผม ใช่ ครับ แล้วก็ ก็จะมีสตรอเบอรี่สตาร์นะครับ
มี ค่ะสตรอเบอรี่สตาร์นะคะ
30 บาทนะครับ ในไลฟ์30 บาทไปเลยนะครับ
โอ้โหในหน้าบ้านเขาขาย50แต่เขาให้ราคาในไลฟ์ 30 บาทไปเลยนะคะ
ครับผม อันนี้ก็น่าสวยๆนะครับ กระดูกขาวๆนะครับ
นี่ นี่ค่ะ
อันนี้ถ้าเอาในไลฟ์ก็80 บาทนะครับ
80 บาทไปเลยนะคะ
ครับผมเนี่ย ครับผม
นี่นะคะ
อันนี้ก็จะเป็น70 บาทไปเลยนะครับ
ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ 70 บาทไปเลยนะคะ
สวยๆนะครับเนี่ย หน้าสวยๆเนี่ย ครับลูกไม้หน้าสวยๆนะครับ
นี่ ค่ะ
ใครสนใจนะครับ สั่งได้เลยนะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ
ค่ะ
ในเบอร์โทรของผมนะครับ
บ้านๆก็มีตัวที่เนี่ยป้อม
ใช่ครับ
นี่ดู
ฮกหลงนะครับสวยๆนี่ 150 บาทนะครับเนี่ย
เพชรหลงสวยใบใหญ่ดีใครยังไม่มีเพิ่มได้นะคะ
อันนี้หัวใหญ่แน่นอนนะครับ หัวใหญ่
แน่นอนใบขนาดนี้หัวใหญ่แน่นอนค่ะ
แน่นอน ครับผมเพราะว่าไม่เคยผ่านะครับ ตอนนี้ไม่เคยผ่าไม่เคย
นะคะ
นี่เลยครับ แล้วก็มีเหมือนเดิมนะครับ สาคูด่างนะครับ
ปูด่างค่ะ60 บาทนะคะ
60 บาท อันนี้ต้นนี้ออกหน่อมาแล้วครับเนี่ยก็80 บาทครับไปขยายได้เลยครับแล้วก็มีจอมทัพ
ค่ะ 80 บาทนะคะ ค่ะจอมทัพค่ะ
ครับผม ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ
นี่ค่ะ ค่ะนะคะ
ครับผม
โทรหาคุณไกรได้เลยนะคะอันนี้หน้าบ้านก็กำลังเลือกกันอยู่นะคะ
ครับผม ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอให้ขายดีๆค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ